ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาว FC ออนไลน์กันทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับ Darry CH เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับสายงบน้อยฟังทางนี้นะครับผมช่องเรามีกิจกรรมดีๆมานำเสนอนะครับผมก็คือกิจกรรม Golden Spin BALLON D'OR นะครับผมก็กิจกรรมนี้นะครับเริ่มต้นแค่หนึ่ง หนึ่งบาทหรือสิบบาทไม่แน่ใจแต่ว่า M ที่ได้มานั้นคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุด ง่ายๆเลยนะครับผมเริ่มต้นอ๋อเริ่มต้นที่ หนึ่ง บาทนะครับโอ้หนึ่งบาทได้เท่าไหร่ ห้าหมื่น M มันก็คุ้มแล้วนะครับ ซึ่งแล้วผมจัดไป หนึ่งพัน บาทนะครับผมมูลค่าที่ผมทำการเติมไปนะตอนนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วนะครับสำหรับ ไอ ดี ผมนะครับไม่รู้ว่าจะไปหยุดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าวันนี้นะครับเราจะมาเล่นกิจกรรมนี้กันนะครับผมโอเคเราเติมครึ่งหนึ่งพอนะเราไม่เติมหมดนะครับผมอาจจะได้บวกปงบวกแปดบวกห้าบวกหกอะไร อันนี้ก็พอได้ลุ้นอยู่นะครับผมโอเคไปต่อ เอ้ย มาโอเค สองหมื่น M ผมก็ว่ายังในราคาที่ยังพอคุยกันได้นะครับ โอ้โหผมน่าจะเอาการ์ดใบนี้ออกการ์ดที่อันนี้ไม่ไม่มีอะไรดีหรอกเชื่อผมดิอ่าโอเคห้าหมื่น M ฮะโอเคไปต่อครับแปดสิบบาทแล้วนะตอนนี้นะครับอ๋อเจ็ดหมื่นโอเคตอนนี้เราได้เป็นแสนแล้วนะ นี่เราได้เป็นแสนแล้วนะกิจกรรมหลักผมไม่ยุ่งเลยผมขออนุญาตไม่ยุ่งกับกิจกรรมหลักเพราะว่ากิจกรรมมันต้องเติมเป็นหมื่นนะครับโอเคผมขออนุญาต refresh หน้าแป๊บนึงนะครับโอเคไปต่อครับไปสุดท้ายครับ ผมขอการ์ดบวกห้าก็ได้ผมไม่เอาอะไรเยอะปีใหม่มันแพงอยู่แล้ว ทำไมต้องเป็นการลุ้นบวกแปด นี่นายอย่าว่าเซตหยอเราหรอวะแล้วผมขออนุญาตรับภารกิจพิเศษด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะโอเค อุ้ยเราต่อไปห้าร้อยบาทอ่ะ ไม่รู้ว่าจะมีลุ้นหรือเปล่านะผมขอยังไม่ spoil แล้วกันนะตอนนี้ เราเข้าไปรับกิจกรรมก่อนแล้วกันนะครับอ๋อหนึ่งกิจกรรมสายฟรีที่ว่าไม่ควรพลาดนะครับตอนนี้นะครับผมก็ เข้ามาตรง นี้ก่อนนะครับผมหน้าหลักนะขออนุญาตขออนุญาตนิดนึงนะครับผมขออนุญาตขายของนิดนึง ก็เป็นกิจกรรมสายฟรีนะครับผมเก็บแต้มฟรีทุกวันรับนักเตะไปเลยนะครับผมก็ได้ทำการล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับผมนี่เราทำภารกิจรายวันนะครับผมเราเอาแต้มไปแลกนักเตะบวกห้าได้เลยนะครับผมแล้วก็ถ้าเราเก็บแต้มครบนะครับลุ้นการ์ดบวกแปดนะทุกคนแล้วก็ไทยเบสหนึ่งชิ้นนะครับผมอย่างละหนึ่งสิทธิ์นะก็สองใบนี้ คือมันต้องมีนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับผมมา สำหรับเราสายงบน้อยเราก็ไปเปิดการ์ด บี พี เอ็น ก่อนแล้วกันนะครับผมโอเคผมเติมไป หนึ่งพัน กว่าบาทนะอันนี้อันนี้กิจนี้ หนึ่งพัน นะ หนึ่งพันยี่สิบ นะฮะ M ที่เราได้มาทั้งที่นะครับ สองแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน M ครับ ผมมือดีรออะไรอ่ะ ได้โคตรเยอะ แล้วก็มาถึงการ์ดนักเตะนะครับผมผมขออนุญาตไล่ดวงแบบว่าการ์ดที่แบบว่าไม่ค่อยมีความสำคัญเท่าไหร่นะครับผมโอเคประมาณนี้เนาะเพราะว่าการ์ดนี่ยังพอมีลุ้นนะครับผมโอเคไป การ์ดลุ้นบวกบวกหนึ่งถึงบวกสาม overall ร้อยหก มันจะมีหรอมันจะมีไฟมีอะไรให้ดูหรอวะอ้าวมีไฟครับผมแล้วก็เป็นมัฟพูเมลโอเคบวกสอง สองหมื่นห้าพัน M ครับ ถือว่า เช็คเลยในตลาดเราสายงบน้อยเราต้องดูว่าฟรีตลาดหรือเปล่า โอ้โห เกือบ full market ครับผม ผมรีบขายไปเลยเพราะว่าผมไม่ได้ full นี่นะ ผมรีบขายให้ไวฮะ ต่อไปครับ แพ็คนักเตะครับผม สามใบนี้ผมขอเปิดไอคอนก่อนแล้วกัน ไอคอน ถ้าถ้าแกเรตบอลมา แกเรตเบลมานะครับ จะเป็นอะไรที่ดีมาก ผมไม่ได้หวังขนาดนั้นหรอก ผมล้อเล่น ได้แล้วเป็น ชาบี้เฮอร์นันเดสครับผม พอได้อยู่นะ ต่อไปการ์ด BALLON D'OR เลยแล้วกันนะครับ overall กดครับ บุกโยซาก้า โอ้โห โอ้ยผมไม่ใช่สาวก ผมสีฟ้าว่ะ ขอโทษนะ ต่อไปครับผม บวกหกถึงบวกแปดครับผม overall หนึ่งร้อยสี่ฮะ ซี ซี ยี่สิบสาม เอช อาร์ เอช จี แล้วก็ อาร์ ที เอ็น ครับผม ผมขอบวกแปดในราคาที่แบบ อ่าโอเค อย่างนั้นก็มีวอล์กเฮ้ย ไฟมา เอช จี เฮ้ย เยอรมันว่ะ ซี เอ็ม ใคร วูฟ โอ้วูฟ กูไม่รู้อาโน เย็ด ตัวละแสน เอาขอเปิดโค้ดปลอบใจหน่อยแล้วกันนะฮะ โอ้ my god แต่รวมๆมันคุ้มนะครับแล้วก็ทุกคนกิจกรรมสายฟรีนะครับ Lucky Wheel นะครับ อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับ ผมก็ login login หนึ่งเลยนะครับผม login แล้วก็เล่น rank นะครับผมก็จะได้มานะครับ เฮ้ยผมลืม โอ้โหผมลืมการ์ดใบนี้ไปได้ไงวะเสียดายว่ะเดี๋ยวค่อยเติมเราแล้วกัน อ่า นี่เลยนะครับผมมาตรงอีเวนต์มันจะไม่ยังไม่ขึ้นรูปนะครับผมตรงนี้ผมสะสมครบห้าอัน มันจะได้ลุ้นตรงนี้ด้วยนะครับ ผมแนะนำว่าให้ให้เอาห้าอันเท่านั้นนะครับผมหนึ่งอันมันไม่คุ้มนะ ถ้าห้าอันนะครับ เราสามารถมารับรางวัลข้างล่างตรงนี้ได้ด้วยนะครับนั่นก็คือ ซี พี เอาไว้สุ่มโค้ดนะครับ เราจะได้โค้ดไปใช้งานกันด้วยนะครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรากดไปเลยฮะ ผมขอข้าม skip เลยเพราะว่ามันไม่น่าจะมีอะไรดีนะครับ แล้วก็รับตรงนี้นะครับ รับเสร็จใช่ไหมแล้วก็มารับตรงนี้ต่อนะครับ นี่เลยนะครับ ของก็จะถูกส่งไปในห้องแต่งตัวของเรานะครับ เป็นไงดีปะผมว่าดีมากนะฮะนี่เลยนะครับ นี่เราก็ได้ของมาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดโอ้โหเห็นปะแค่เราสะสมแบบว่าให้มันได้แบบห้าห้าอันน่ะเออเนี่ยเราก็ได้มาเปิดแบบนี้แล้วนะครับเป็นไงดีป่ะพูดถึงเรื่องการจัดทีมกันหน่อยอ่ะคราวนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงเรื่องการจัดทีมที่ผมกำลังเล่นอยู่ในตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวจะมีไฮไลท์ท้ายคลิปด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวขอนี่ก่อนโอ้โหเลวานโอ้ยสี่พันเลยนะ สี่พัน เอ็ม เลยนะทุกคนผมว่านี่เป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างดีนะอันนี้กิจกรรมฟรีนะผมได้เลวานนะเว้ยเช่นผมทำไปเล่นไหมนะ ผมขออนุญาตขายตอนนี้นะครับผมมูลค่าที่เรา เล่นมาทั้งหมดนะครับอันนี้เป็น M นี่คือ บี พี สดๆเลยนะที่ผมว่าผมกำลังจะขายนะครับผมขออนุญาตขายครับสุดจัดอะมูลค่าทีมผมนะครับตอนนี้อยู่ที่ สามแสนหกหมื่น เอ็ม นะครับ อันนี้คือตีค่านะผมไปซื้อโมราต้ามานะครับผมซึ่งคลิปที่แล้วอ่ะผมไปลองเล่นแบนเนอร์มาแบนเนอร์คือแบบมันจบสกอร์ไม่ค่อยได้นะครับผมก็เลยทำการซื้อโมราต้าปียี่สิบสี่ ที วาย มานะครับนี่คือเรื่องของการเสริมทีมของเราเนาะยังไม่ได้แบบว่ารวมขายนะครับถ้าขายเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปยอดกันนะครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราจะไปเล่นทีมนี้กันเลยนะครับผมผมได้ทำการ เตรียมทีมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับทีมโคตรจะอินดี้นะครับผมในราคานี้ ตอนนี้ผมอยู่เวอร์สามแล้วนะผมเล่นมาแล้วมันขึ้นมายังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับโอ้โหกุลิตไม่รุ่งว่ะ เอาใครดีแทนอ่ะผมขอหนึ่งเกมแล้วกันนะครับผมโอซอนหนึ่งมิลเยสเคบวกไหนวะนะ บวกห้าโอเคถือว่าเป็น full สเปอร์นะครับผมอูรุกี้ เอาความเร็วเข้าแรกเลยว่ะ ถ้าเป็นผมผมชอบเคนมากกว่าไอซอนนะ ขออนุญาตเริ่มเขี่ยครับเริ่มเขี่ยบอล อ้าวลิสเจมครับจ่ายมาที่เอสเซียง อ๋อโมราต้าจ่ายยังไม่คล่องโมราต้าเลเวลหนึ่งเลยนะผมยังไม่เคยเอามาลงทีมเลยนะ ยังรอดไปได้ แฮร์รี่เคน เอาโมราต้ามาครับเลเวลหนึ่ง ผมสามารถตักไปได้ปะ <laughs> ทำไมมันเป็นอย่างนั้นวะมันไม่รอแบบว่า เอาพักบอลแล้วก็ยิงวะ ผมงงมากเลย รีไวโควิว แย่งบอลมาครับให้ลิเจมลิเจมต่อไปที่รีไวโควิวจ่ายบอลยาวมา โอ้ ไม่มีปัญหาเซตได้ถือว่าปั่นยังไม่คมเท่าไหร่นะพี่ได้เช็คเหนียวจัดเลยฮะ อันนี้ขนาดบวกห้านะบวกแปดผมไม่อยากคิดภาพเลยว่าโหดขนาดไหนโอ้แต่ว่าปัดปัดอย่างเดียวเลย โอเคถือว่ารับได้ วิลเลียน โอ้ออสการ์บางไปนิดหน่อยแต่ว่าผมว่าจะเปลี่ยนตัวออสการ์นะ ผมกะ <laughs> ผมจับจังหวะผิดเวรแล้ว อ้าวยังพลาดเหมือนกันฮะ ไปแล้วออสการ์ครับ ผมเห็นกุลิตวิ่งครับ เป็นไงโอ้โหลูกคอสนี่คือแบบผมชอบอยู่แล้วอะออสการ์เป็นอะไรที่ผมชอบตั้งแต่เป็นนักเตะที่เล่นที่เชลซีแล้ว โอ้ ไป ผมไม่เข้านะ โอ้โห มาในแนวเปิดว่ะ คือผมเห็นแล้วแหละ เสมอจนได้ ผมว่าผมเริ่มเล่นยากละเขาเขาเข้าลูกโหม่งอย่างเดียวเลย ถือว่าดวงเราแข็งมากเกมเนี้ยผมว่าเราต้องปรับแผนนิดนึงว่ะเขาเขาเล่นริมเส้นเกินไป เอ่อเล่นในกรอบแนวกว้าง ผมขอเอาเป็นแบบว่าสูงๆเลยแปดเลยแล้วกัน เขาเขาเปิดเขาเปิดหนักใส่ผมมากอะ ต้องขึ้นบนอยู่แล้ว กุลิต นาทีบาปเลยเนี่ย <laughs> อันนี้นาทีโคตรบาปเลย <laughs> โอเคถือว่าดีครับถือว่าเป็นการเดินเกมที่ดี <laughs> เฮ้ยทำไมสกัดมาอย่างงี้พี่ โอ้ เชี่ย ไม่อยู่มือเหรอทำไมอ่ะเมื่อกี้มันก็เทปแล้วทำไมทำไมพี่เชเขาไม่จับบอลอ่ะ ถ้าส่งแบบเขาได้เมื่อกี้คือยังไงก็จบอะยังก็จบได้ อ๋อโมราต้าป่ะมาครับ สวยฮะ นำอีกครั้งหนึ่งครับจากอัลโรโมราต้าครับผม พ่อหนุ่มคนนี้เขามุ่งเปิดอย่างเดียวเลยวะ ผมไม่แม่นว่ะจังหวะผมหลุมว่ะ หลวมมากเลย สวย นี่ ผมยังไม่ได้เตะมุมเลยนะเว้ย โอ้โห ใจผมหายวาบเลย สวย จบเปล่า เฮ้ย จบสวยอ่ะ ถือว่าเป็นเกมที่ หืดขึ้นคอนะครับ โอกาสจบสกอร์เราค่อนข้างที่คมกว่า เฮ้ย เราคมกว่าแหละ สี่ได้มาสามครับ เขาเขาสิบกว่า <laughs> ไปสอง อันนี้ผมต้องอายเปล่าวะ อันนี้ผมคือคือผมต้องอายเกมแล้วผมหลวมอ่ะ เออ ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ขอเป็นแนวทางในการเล่นไว้แค่นี้นะครับผม ผมเพิ่งแพ้ไปกี่เกมเองเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันนะ มันเล่นได้นะครับผม ไม่ใช่ว่านักเตะไม่ดีเล่นไม่ได้นะ ผมเพิ่งแพ้ไป หกเกมนะครับผมที่เหลือผมก็ค่อยๆเก็บวินเสมอมาบ้างแพ้มาบ้างนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ อ่านักเตะ อ่าตอนนี้ยังยังไม่ได้รับนะครับ เดี๋ยวค่อยมารับอีก อี พี หนึ่งแล้วกันเนาะ ตอนนี้นะครับผมผมมีแผนว่าจะเสริมนะครับผมปีกซ้ายนะครับ ซึ่งตอนเนี้ยปีกซ้ายผมคือแบบไม่ไหวจริงนะครับผมผมคิดว่าผมจะเอาอาซานะครับผมนี่เลยปีนี้เลยนะครับอ่าผมขอเสริมของอาซานะครับผมก็ตอนนี้นะครับผมทีมผมก็มีประมาณนี้นะครับผมมูลค่าทีมอยู่ที่อ่าสามแสนห้าหมื่นหกพัน เอ็ม นี่ครับผมแล้วก็ M ที่ยังเหลืออยู่ตอนนี้ประมาณ สี่แสน เอ็ม นะครับก็ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ บาทนะครับสำหรับใครว่าคุ้มสำหรับใครว่าดี ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปแบบสไตล์ชาวงบน้อยแบบเรานะครับผมขอบคุณมากครับที่รับชมจนจบคลิปนะครับเจอกันบ๊ายบายครับ